สวัสดีครับ ลองทำดูไม่ลองไม่รู้นะครับ เมื่อคืนนะครับ เกิดพายุ เข้านะครับ พายุเข้า หนักมากนะครับ ทำให้ ต้นไม้ของผมนะครับ บางกระถางเนี่ยตกลงไปที่พื้นเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ แค่ลมไม่เท่าไหร่นะครับ มีไม้ด่างผมนะครับ พวก ที่เป็น ต้นอีพินะครับ ดูที่ใบครับ มีหนอนและแมลงครับ มีหนอนและแมลง อันนี้น่าจะเป็นแมลงชนิดหนึ่งนะครับ ที่มาจับใบแล้วดูด กินน้ำเลี้ยงนะครับ แล้วก็ ทำให้ใบเกิดความเสียหายนะครับ ไหม้นะครับ แบบนี้นะครับ หมดเลย นะครับ น่าจะมีโรงเรือนที่สามารถกันแมลงได้นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพา เพื่อนๆไปดูนะครับ ที่เป็นที่วางกระถางพวกนี้นะครับ ก็สามารถกันแมลงได้ด้วยนะครับ ดูความเสียหายของ ใบไม้ที่มันมากินนะครับ หมดเลยนะครับต้องเริ่มทำใหม่นะ เดี๋ยวเราจะออกเดินตามหาเดินทางตามหา โรงเรือนนะครับโรงเรือน เพื่อที่จะ ไม่ให้แมลงเข้ามากิน ใบไม้ของเรานะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไป โฮมโปรกันนะครับ เมื่อกี้ถามพนักงานนะครับ พนักงานบอกว่าอยู่ทางนี้นะครับ อ๋อ เรามาเจอแล้วครับ นี่ นะครับ เราจะซื้อ ไป เก็บ ต้นไม้ของเรานะครับ ที่ โรง เพาะชำที่บ้านนะครับ ครับนี่นะครับก็คือ ขนาดของ พื้นที่โรงเพาะชำนะครับ โรงเรือนเพาะปลูกของเรานะครับ ก็ขนาด 143 คูณ 143 นะครับ ก็คือกว้างคูณยาวนะครับ แล้วก็สูง 1 เมตร 95 เซนนะครับ เราได้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาช่วยกัน ทำอะไร ประกอบ โอเค แกะได้เลย เมื่อนำมา ประกอบนะครับก็จะได้ นะครับ ผมสูง167นะครับผมก็เดินในเรือนเพาะชำนี้ได้เลยนะครับ ก็ถือว่าคุ้มนะครับแล้วก็สำหรับราคาก็ไม่ได้แพงมากนะครับประมาณราคาอยู่ที่ 2,000 กว่าบาทนะครับ 2,000 นิดๆ 2,090 บาทนะครับจำไม่ได้ราคาประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าหากเพื่อนๆนะครับอยากจะนำ มาใช้ที่บ้านนะครับป้องกันแมลงนะครับแล้วก็เป็น สามารถที่จะเป็น เรือนเพาะชำต้นไม้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะ ไปหาซื้อได้ที่โฮมโปรนะครับ ที่บ้าน ใกล้ๆบ้านเรานะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบการนำเสนอคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆทุก คนที่ ให้การกดติดตามแล้วก็ชมคลิปของเรามาหลายๆคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับลองทำดูไม่ลองไม่รู้นะครับก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ